ถ้าพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมอ่ะมันไม่ใช่ปัญหาของคนใดคนหนึ่ง ทุกอย่างที่อยู่บนโลกนี้มัน connect กันหมด ไม่ว่าจะเป็นน้ำทะเลที่มันเชื่อมกันหมดบนโลกนี้
คือทุกๆสิ่งในชีวิตของเรามันมีวัฏจักรของมันอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าเราไม่ give back ให้ธรรมชาติวันนี้ เราจะมีโอกาสได้ give back ให้ธรรมชาติอีกไหม นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เราอาจจะเจอร่วมกันในอนาคตค่ะ KOI Thé นะคะ เป็นแบรนด์ชานมไข่มุกจากไต้หวัน เรามาเปิดในประเทศไทยได้ประมาณ ห้า ปีแล้วค่ะ
แบรนด์ CIRCULAR เราเป็นแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ เรามีการนำคอนเซปต์ของ Circular Fashion มาใช้ ก็คือการใช้ทรัพยากรให้มันคุ้มค่ามากที่สุด ลดของเสียในกระบวนการผลิต
เราก็มีการศึกษาค่ะว่าทรัพยากรที่บริษัทเรามีเนี่ยมันสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมยังไงได้บ้าง ก็เลยไปเจอทาง CIRCULAR เขา
KOI Thé x CIRCULAR เนี่ยก็คือเรานำเสื้อผ้าเก่าขององค์กรเขาแทนที่มันจะเป็นขยะที่ถูกทิ้งเนี่ยเขาสามารถเอามาให้เราเป็นส่วนหนึ่งเป็นวัตถุดิบในการผลิตเสื้อผ้าใหม่กลับไปได้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะลดการใช้สารเคมีในการฟอกย้อม พอเราตัดขั้นตอนการปลูกฝ้ายหรือการฟอกย้อมออกไปเนี่ยเท่ากับลด ซี โอ ทู ไปด้วย ผมว่าเสน่ห์ของการนำเสื้อผ้าเก่ามารีไซเคิลเป็นเสื้อผ้าใหม่ก็คือสีที่มันออกมาหรือว่าเป็น texture ที่ออกมาในเสื้อผ้าใหม่เนี่ยมันจะมี character ของเสื้อผ้าเก่าอยู่ด้วย เพราะฉะนั้น character texture ของเสื้อสีแต่ละตัวอาจจะดูแตกต่างกันไปนิดนึง มันก็มีเรื่องราวของปีที่ผ่านมาผสมผสานอยู่ในนั้นด้วย
โปรเจกต์ Closed Loop ที่เราทำกับ เอส ซี Grand CIRCULAR นะคะ ก็คือการนำชุดยูนิฟอร์มเก่ามารีไซเคิลให้เป็นเสื้อใหม่ เมื่อก่อนเราอาจจะมองว่ามันเป็น waste แต่วันนี้ค่ะ เรามองว่ามันเป็น resource ที่เอาไปทำใหม่ได้
ผมว่าแบรนด์ KOI Thé เขาค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดนะครับ ก็จะทำให้นอกจากอุตสาหกรรมแฟชั่นแล้วเนี่ยก็จะมีอุตสาหกรรมอื่นๆหันมาใส่ใจเรื่องนี้กันมากขึ้น
KOI Thé ในฐานะหน่วยงานหนึ่งอะค่ะ เรามองว่าถ้าเรามีโอกาส อย่างเช่นโอกาสเนี้ยค่ะ ที่เราได้มาร่วมกับทาง CIRCULAR ค่ะ สิ่งที่พวกเราทำเนี่ยจะสามารถเพิ่มกำลังในการช่วยโลกนี้ได้มากขึ้นค่ะ
พวกเราได้ทำอะไรบางอย่าง หรือได้ปรับอะไรบางอย่างหรือยัง ที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาที่เราจะเจอร่วมกันในอนาคตครับ